มาแล้วฮะ
ถ่ายไว้ไหม
ลองอีกครั้งค่ะ บันทึกสำเร็จค่ะ
เอายังอ่ะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตัดแต่งต้นบอนไซ นะครับ ขั้นแรกเลย เราต้องดูที่กิ่งก้านที่มันแหลมออกมาก่อน จากนั้นเราแตะ เสร็จเราก็ไล่ดู ปะเอ้าขอโทษครับ โดดตามนะครับ วันจันทร์หยุด หยุดดีไหมใครจะมา ไม่รู้แหละหยุด ไม่เกี่ยว เฮ้ย
วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวมาเพิ่มนะคะ
ยังไม่ได้มา อะไร
นะคะ
ขออนุญาตปรุงก่อน
ดูนะคะ ปรุงแบบสุขภาพดีหรือว่าปรุงแบบไหน
เอา
อนามัยโกรธไหม
เอาอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อย
ถ้าอร่อยต้องสูตรนี้ ตามข้าพเจ้ามา
นี่นะคะ น้ำตาล
น้ำตาลอยู่นี่
โอ้ย <laughs> จะรอถุงใหม่เลย น้ำตาล
ครึ่งช้อนโต๊ะ แบบนี้ ใส่เข้าไป เฮ้ยมัน
กินมาแล้วปะ
น้ำส้ม1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะ
อ่ะ
มีน้ำปลาไหม
พริกเผา1ช้อนโต๊ะ
โอ้ยโอ้ยให้พี่วางด้วยได้ไหมคะน้อง
ได้ใจเย็นตื้อบิร้อนเนาะ
ไม่ร้อนหรอก
ขอบคุณครับ น้ำปลา1 ช้อนโต๊ะ
มันไม่ส้มอ่ะ
มันไม่ส้ม อ่ะเถิบมาพี่
เอา
เอ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ใช่เรือ
เตี๋ยวค่ะ สั่งเตี๋ยวรสอะไร
เดี๋ยวเนาะ เลว
วันนี้เป็นไง ได้อะไรมั่ง
จ๊ะ เบิดมือ เลว
มันไม่ใช่ หน้ามืดเนอะ จะเป็นลมหรือ หน้ามันมืดจริงๆอะหมายถึงแสงมันไม่เข้าอะเออทางไหนก็มืดเหมือนเดิม <laughs> สว่างละ
ร้อน
ทำไม เป็นไร
จะไปขัด บันได
เข้าไปดี
โอ้ย อย่าหลัง อย่า
มันจะพังบันไดเขา
จะไปแล้วไปได้ยัง ปล่อยสักที